สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมา ทำรถ เจาะโครงนะครับเอ๊ะเจาะบอดี้นะฮะเพื่อจะทำสัตว์ขี่นะครับ อ่า ผมเคยทำไหมผมเคยทำแล้ว เป็นคันโปรดผมนะฮะที่เอาไปเล่นนะฮะคันนี้ นะครับ ส่วนแนะแนวการทำนั้นไม่ยากนะฮะทำอย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนของการใส่หัวสัตว์ในรถ บอดี้รถที่ไม่ไม่ที่มันไม่ใช่หัวสัตว์ขี่นะฮะ ก็วิธีทำมันไม่ยากอะไรส่วนใหญ่นะ จุดที่วางสัตว์เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวท้ายกระจกพอดี จะมีแค่บางบอดี้ที่ ใส่ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่จะใส่ได้นะฮะ ก็ จุดที่เราวางเนี่ย จากตรง ที่นั่ง ของตัวสัตว์ขับจะอยู่ที่มุมตรงนี้ ขอบตรงนี้นะฮะ หมายความว่าไงหมายความว่าหัวมันจะโผล่ประมาณนี้นะฮะ ฉะนั้นส่วนอื่นก็คือตัด ก็คือต้องตัดทิ้งนะครับ ในกรณีที่ว่า รถบอดี้ที่ติดสติกเกอร์แล้วก็ไม่ยากเราก็เลาะ สติกเกอร์ส่วนกระจกนั้นออกนะฮะ แล้วก็สำหรับบอดี้ที่มันยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ก็ง่ายเลย ก็แค่เจาะรูลงไปกะระยะและเจาะรูนะฮะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่โผล่หัวออกมานะครับ ตรงนี้นะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าจะเจาะให้เต็มเลยก็ได้หรือจะเจาะเว้นไว้ แค่โผล่มาแค่หัวก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเลาะสติกเกอร์แล้วก็เจาะรูให้ดูนะครับ ส่วนถ้าใครกลัวว่าเลาะแล้วเวลาใส่สติกเกอร์แปะเข้าที่เดิมนะฮะมันจะไม่เหมือนเดิมก็ไม่ยากตอนนี้เรามีสเปรย์กาวนะครับส่วนใครอยากรู้ว่าสเปรย์กาวจะเหนียวแค่ไหนก็ ผมมี คลิปสำหรับสเปรย์กาวติดสเปรย์กาวติดสติกเกอร์นะฮะเดี๋ยวจะ แปะไว้ที่ท้ายคลิปกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเลาะสติกเกอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการเลาะสติกเกอร์ออกแล้วนะครับผมทีนี้ จะยังไง สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะเหลือ ตรงนี้ไว้นะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่จะตัดก็คือจะเจาะรูล้อมรอบตรงนี้นะฮะ จนเหลือช่อง ตรงประมาณนี้ กับกรอบนี้ กับขอบนี้ก็คือช่อง ก็จะอยู่ประมาณเส้นนี้พอดีเลยนะฮะ เส้นนี้พอดีนะฮะ ตรงกรอบเหลี่ยม โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกัน ก็เป็นอันเจาะเรียบร้อยนะครับผม นี้นะฮะ ที่เหลือก็ตะไบเก็บรายละเอียดได้เลยนะฮะ ก็ใช้ตะไบหยาบเนาะ อันนี้ คือ ที่ผมลอกตรงนี้ออกเป็นงี้ พอดีผมเอาตะไบตะไบตรงนี้แล้วมันหลุดมือทำให้ มันมีรอยนะฮะ มันไปขูดกับสติกเกอร์ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ สามารถ ทำสวยได้นะฮะ ก็แค่เอาตัว สี ฟ้าที่มีรอยถลอกออกนะครับ แล้วก็ตัดนะฮะ ฉะนั้นหมายความว่า ถ้าใครคิดจะทำรอบหน้าก็แนะนำว่า ลอกให้เกลี้ยงนะครับ สติกเกอร์นะฮะ หรือถ้าเป็นบอดี้ใหม่เลยเบิกใหม่เลยก็ ตัดรอเลยนะครับ แล้วค่อยมาใส่สติกเกอร์นะฮะ นี่นะฮะ ก็พอสวยได้อยู่นะฮะ อ่า มาพูดถึง การใส่หัวคนขับ ก็ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ อันนี้ผมทาบให้ดูก่อน นี่ฮะ ใส่แล้วจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เพนกวินขับแมกนัมนะครับ ทีนี้จะติดติดยังไง ติดเหมือนหัวสัตว์ทั่วไปเลย นะครับ ก็คือลูกลอกนะฮะ ทาบ กับตัวตุ๊กตุ่น นี่นะฮะ แล้วก็ทาบ แกะออก ทำไงให้เป๊ะ ก็ใส่บอดี้ไปก่อน นะครับ เห็นตัวล็อกตรงนี้นะฮะ ยัดไป แปะลงไป ได้นะฮะ แมกนัม Penguin Racer นะฮะ เท่อย่าบอกใครเชียว โอเค เดี๋ยวจะทำให้เสร็จในทีเดียว สติกเกอร์สีดำใช่ไหม ก็ ไม่มีอะไรมาก เอาที่ลอกเนี่ย แปะไปนะครับ ส่วนตรงไหนไม่ใช้ก็ แปะนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ทำการ เอาอาร์ตไนท์นะฮะ ปาดออกมานะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ สติกเกอร์นะครับ ใส่ล็อกเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตามด้วย ล็อก บอดี้กับโครง เสร็จแล้วครับ สวยงามนะฮะ รถสัตว์ขี่นะครับ เจาะบอดี้เพื่อใส่รถสัตว์ให้ขี่นะฮะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เอาไปทำได้ง่ายๆนะฮะ เอ็ม เอ ก็ทำได้นะครับ เทคนิคเดียวกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกไปตัวมุมกระจกจะอยู่ด้านหัวเนี้ยเจาะได้เลยนะฮะ ใส่หัวสัตว์ขี่ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ชอบถูกใจกดติดตามได้นะฮะ สนับสนุนค่าอะไหล่ช่วยดูโฆษณาผมละกัน หรือไม่ก็สมัครสมาชิกเลยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ คลิปแค่นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ